เราอยู่ที่ร้านขนมจีนไหหลำโกหลุ่นเนาะ อาหารมาเสิร์ฟแล้ว โอ้โห กินหมดไหมเนี่ย
ตามรอยท่านอีกทีหนึ่งนะครับ เป็น EP ที่ 2 ขนมจีนไหหลำโกหลุ่น เซตท่านอาจารย์ชัชชาติโหยน่ากิน ลองครับ อร่อยอ่ะ หมูตุ๋น อร่อยมาก หมูกรอบน่ากินมาก กินแบบมีความสุข ฮัลโหลครับท่านชัชชาติเหรอ อ๋อผมมากินเซตท่านเลยครับ เดี๋ยวผมจัดเซตผมอร่อยกว่าแน่นอน อันนี้ให้เลย อร่อย อันนี้พีชอีทแหลกชอบ สวัสดีคุณดูทุกคนครับ ผมพีทอีทแหลกวันนี้เราอยู่ที่ซอยมหรรณพ2นะครับแถวเสาชิงช้า เนื่องจากต้องบอกนิดนึงเกริ่นให้ฟังสักหน่อย คือตอนที่เราไป EP แรกแบบที่ท่านอาจารย์ชัชชาติไปกินแล้วร้านแตกมาก พอผมลองไปกินดูอะเฮ้ยอร่อยมากๆและอร่อยจริงวันนี้นะฮะจึงมาตามรอยท่านอีกทีหนึ่งนะครับเป็น EP ที่ 2 ขนมจีนไหหลำโกหลุ่น
เราอยู่ที่ร้านขนมจีนไหหลำโกหลุ่นเนาะ อาหารมาเสิร์ฟแล้ว โอ้โห กินหมดไหมเนี่ย น่ากินดีนะ
เป็นขนมจีนไหหลำแท้ๆร้านนี้เปิดมากกว่า 25 ปีแล้ว แต่ต้องบอกก่อนว่าผมอะเมื่อ 6 ปีที่แล้วผมเคยมากินร้านนี้แล้ว วันนี้เนื่องจากท่านมาแล้วผมแบบ ทนไม่ไหวจริงๆนะครับ ทำให้ภาพเก่ามันนึกถึงขึ้นมา มันลอยขึ้นมา วันนี้ผมเลยพาคนดูมาดูครับ ขนมจีนไหหลำโกหลุ่นเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ไปครับ มาเราเข้ามาข้างในกันครับผมนี่โหไม่เจอกันนาน คิดถึงจังเล
รอบที่สองรอบที่สอง
ย เฮ้ยผมคิดถึงมากเลยรอบที่2นะผมไม่ได้มา6 ปีเลยนะครับ
ใช่
แล้ววันนี้ได้กลับมาต้องบอกว่าความน่ากินยังคงเหมือนเดิม แต่ทำไมผมมาครั้งที่แล้วทำไมคนไม่ตามเหมือนท่านอาจารย์ชัชชาติเข้ามา
ตามคุณพีทตามนะตามเยอะตามเยอะนะคะ
จริงป่ะ จริงป่ะครับ แต่ผมน้อยใจอย่างหนึ่งอ่ะ
อย่าเพิ่งน้อยใจลูกสาวพี่นี่ FC เลยค่ะพอบอกพี่พีทมานี่ไม่ได้
จริง หูตอนนั้นน่ะมาตั้งแต่ลูกสาวตัวเท่านี้เลยนะเนี่ย
ยังเล็กอยู่เลย
นอนดูทีวีข้างบนไม่ได้ลงมาช่วยตอนนั้น นี่อันนี้ให้ดูตรงนี้ครับคือตรงนี้ผมน้อยใจตรงนี้ผมบอกว่าเนี่ยเขามีเซตท่านอาจารย์ชัชชาติอยู่อะแล้วเซตของผมมันคืออะไรครับคนดู
เดี๋ยวตามมาแน่ๆเลยอ่ะ
แน่นอนนี่เอางี้วันนี้นะครับผมจะมาให้ทุกคนได้ดูว่าท่านอาจารย์ชัชชาติเขากินอะไรของร้านนี้ผมขอสั่งเซตท่านอาจารย์ชัชชาติก่อนหนึ่งที่
ได้
แล้วก็เอาเมนูที่มันติดดาวทั้งหมดเลยครับ
ได้ค่ะ
ผมทานหมดเลยแล้วก็เป็นข้าวราดหมูตุ๋นหมูกรอบอีกหนึ่งจานครับข้าวกะหลุนด้วยอันนี้เป็น signature ของที่นี่เดี๋ยวผมจะ
ได้ ได้ ได้
ให้ทุกท่านนะครับได้เห็นนะครับว่าเมนูที่เนี่ย น่าทานยังไงผมพยายามสั่งแบบทีเด็ดให้ดูแล้วเดี๋ยวผมชอบไหนผมจะจัดเซตของผมเอง แล้วดูว่าท่านอาจารย์ชัชชาติกับเซตผมอะใครจะเด็ดกว่ากัน ไป ตอนนี้
มาแล้วครับ
มาแล้วฮะอันนี้ เซตท่านผู้ว่า
ใช่ใช่แล้วครับ
อ๋อนี่เส้นท่านอาจารย์ชัชชาตินะครับแต่หมูกรอบน่ากินมาก นี่เขาเรียกว่า
ขออนุญาตครับอันนี้ซีอิ๊ว
ซีอิ๊ว
อันนี้ข้าวโกหลุ่นครับ
อุ้ยข้าวโกหลุนแต่อันนี้ไม่ใช่นะอันนี้เซตท่านชัชชาติแต่อันนี้ของเรา
เอาโกหลุน ใช่ อันนี้ไม่ใช่อันนี้แยกส่วนอันนี้เกาเหลาน้ำใสกินคู่กับตัวนู้นจะเหมาะมาก
กินกับข้าวโกหลุนวิธีกินเขาก็มีบอกนะครับว่าเขาให้ใส่อันนี้เป็นเหมือนน้ำกะปิเขา นี่นะฮะ กะปิไหหลำ เอาสัก3ช้อนเขาบอก 2-3 ช้อน ไป ข้างในก็จะมีคล้ายๆคากิครับแล้วก็เส้นขนมจีนไหหลำนะครับแล้วก็มีพวกเนื้อตุ๋นอะไรอย่างเงี้ยครับน่ากินอยู่นะลองครับ อร่อยอ่ะ เหมือนน้ำราดหน้าผสมน้ำแดงกระเพาะปลา
ขออนุญาตนะครับ อันนี้น้ำข้นรวมครับ
โอ้น่ากินจัดเลยอันเนี้ยเป็นเมนูพีชอีทแหลกแน่เลย แล้วพอใส่กับน้ำพริกกะปิอะไรไปอ่ะมันจะมีความหอมของกะปิเผ็ดปลายๆเปรี้ยวๆนิดๆผมว่าอร่อยเลยนะนี่เขาเรียกกะปิไหหลำใช่ไหม
อันนี้น้ำข้นหมูตุ๋นหมูกรอบครับ
อันนี้เป็นหมูตุ๋นนะ หมูตุ๋น อร่อยมากไม่ใช่เรามากินร้านไหนก็ดังทุกร้านเลยอะ แต่ร้านนี้ผมมา6 ปีแล้วเอ้ยเขาเจ้าของร้านเขาบอกว่าคนมากินตามเยอะเลย ตอน
ตามพี่
อันนี้ข้าวราดหมูตุ๋นหมูกรอบครับ
โอ้ยน่ากิน
ข้าวราดหมูตุ๋นฮะ
ครับ
เกินปุยมุ้ย
นี่ยังไม่ได้กินเลยนะแต่อยากจัดเซตให้ตัวเองแล้วตอนเนี้ย
คือกะปิเข้ากับอันนี้ใช่ไหม
เข้ามาก มันจะมีความเปรี้ยวไปปลายแต่อร่อยอ่ะมันหอมน้ำมันข้นๆกินแล้ว คือดีอ่ะบอกเลย คากิคากิครับ หมดแล้วนะครับ เราขอกินข้าวโกหลุ่นเกาเหลาน้ำใสนะครับ ข้างในก็จะมีเป็นผักกาดดองหมูกรอบแล้วก็เป็นหมูชิ้นนะครับ นี่แล้วก็มีพวกกระเพาะ อันนี้อร่อยอ่ะเหมือนต้มเกี๊ยมฉ่ายเลยอ่ะผงโรยข้าวของร้านโกหลุ่นเนี่ยนะ ข้างในอ่ะจะเป็นแบบหมูกรอบเป็นแบบ เหมือนเศษหมูกรอบเอามาแล้วก็ใส่กับตัวหอมเจียว คือดีมันก็เข้ากันแบบงงๆนี่
ที่เขาปรุงไปเยอะมากแล้วช่วยหลังๆเขาไม่ปรุง
หมูกรอบหมูกรอบ ฮัลโหลครับท่านชัชชาติเหรอ
เฮ้ย
ชัชชาติ
โทรมา
อ๋อผมมากินเซตท่านเลยครับเดี๋ยวผมจัดเซตผมอร่อยกว่าแน่นอน ครับ
โทรศัพท์เข้าไม่ปิดเสียงแล้วทำเนียนเหรอ เนียนตลกเล่นมุก แล้วถ้าเป็นชัด
เดี๋ยวโดนเลยโดนลิขสิทธิ์ลองกินแบบหมูกรอบเปล่าๆมั่งแต่นี้อยู่ในเส้นท่านชัดเอ้ยเซตท่านชัชชาติ นี่นะนี่นะ อร่อยอ่ะเวลกูดฮะ กินแบบมีความสุข
พี่
เขามีคำถาม
ใครมีอะไรจะถามผมครับ
คือผมมีคำถามตั้งแต่ดูพี่อีทตั้งแต่เทปแรกๆพี่อีท
พี่พีชครับ
พี่พี ทกินอย่างเงี้ย กินทุกวันไหมครับ
บอกเลยว่าเยอะครับทุกมื้อแต่ว่าอาจจะไม่ได้เท่าตอนถ่ายแต่ก็เยอะทุกมื้อครับ
วันละกี่มื้อครับพี่
ทุกมื้อกินวันละกี่มื้อก็ประมาณ
เยอะๆอย่างเงี้ย
กี่มื้อวะครับ5
จริงเหรอ
เขาน่าจะกระเพาะเทพอะใช่ป่ะ
ก็เพราะ ข้าวหมูกรอบหมูตุ๋นอยากกินมานานแล้ว อันเนี้ยเราจะใส่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดของเขา แล้วเราก็ใส่ไปที่หมูตุ๋นของเขานะครับเนี่ยความแบบ มันเหมือนเราราดกับน้ำแดงของเขาแล้วก็ลองกินครับ อร่อยอยู่ลองดู delicious มากมาย delicious มากมาย very much โอเคเห็นไหมเขาโอเคทำเหมือน พี่โจอี้กูพูดไทยได้พูดไทยได้ อ๋ออันนี้มันเป็นหมูกรอบเหรอแต่ข้างหน้าเนี่ยมันจะเหมือนหนังไก่เลยอ่ะ อร่อยอ่ะ
จานนี้เป็นไง
อันนี้ให้เลย อร่อยอันนี้พีทอีทแหลกชอบ น้ำข้นเหมือนเดิมเหมือนจานแรกของเซตท่านชัชชาติเลย แต่เราลองแบบไม่ปรุงดูมั่งไหม แต่อันนี้มันจะมีหมูเหมือนรวมอันนี้เหมือนรวมถ้ารวมเนี่ยน่าจะเด็ดนะ อร่อยว่ะ นี่ ดี ถ้า EP นี้นะ ร้านต้องแตกเร็วๆผมพาไปดูว่าท่านชัชชาติไปกินที่ไหนอีก ผมจะพาทุกคนไปรู้ว่าท่านชัชชาติทำอะไร
ไปวิ่งไหมพี่ไปวิ่งแบบเขาตอนเช้าไหม
เขาวิ่งไม่ทันพี่หรอก เขาวิ่งทุกวันนะเขาวิ่งทุกวันนะ คือมันอร่อยตรงที่มันมี ผักกาดดองมาทำให้น้ำมีความแบบเปรี้ยวๆนิดๆนะครับดี อันนี้อยู่ในเซตแน่นอนบอกเลยคือมันมีความกรอบครับแล้วมันไม่เค็มเกินไปแล้วตัวเนื้อก็ไม่ได้ด้านเกินไปอันนี้ก็ดีครับ
อันนี้ซี่โครงกับหมูกรอบครับ
ก็คล้ายกันแต่เปลี่ยนเครื่องข้างในนะ
ใช่ใช่ อันนี้น้ำใสกระเพาะกับหมูกรอบครับ
เฮ้ยน้ำใสน่ากินน่ะ ถ้าท่านชัชชาติเลือกน้ำข้นแล้วเราก็ต้องเลือกน้ำใสพี่รู้สึกว่าพี่เป็นคนชอบกินข้าวไง น้ำใสมันเหมาะกับการซดข้าวแต่อันเนี้ย
สุดมาก
หมดอันนี้นะเป็นน้ำใสบ้างนะครับข้างในก็จะเป็นเส้นเหมือนเดิมแต่อันนี้มันมีกระเพาะกับหมูกรอบนะครับ ถ้าท่านชัชชาติเลือกตัว น้ำข้นแล้วอ่ะผมก็จะเลือกน้ำใสนะ
ตรงข้ามไปฝ่ายค้านเหรอ
เบาด้วยเบาด้วย ถ้าวันนี้ผมจะจัดเซตของผมอ่ะผมจะไม่ จัดเหมือนท่านชัชชาตินะครับเพราะท่านชัชชาติจะสั่งแบบตัวเป็นตัวเส้นขนมจีนไหหลำและน้ำข้น แต่ถ้าเป็นผมอะผมชอบข้าวหมูกรอบใช่ ผมก็จะสั่งข้าวหมูกรอบหมูตุ๋นอันนั้นอะคือเซตของผมและในเซตสำหรับคนที่มาทานคนเดียวสำหรับผมก็จะมีเป็นเกาเหลากับข้าวหมูกรอบหมูตุ๋น นะแต่ถ้าแบบกินเยอะหน่อย นะครับให้เพิ่มก็คือเหมือนเมื่อกี้เลยแต่เพิ่มตัว หมูตุ๋นกับหมูกรอบไปที่เป็นเส้นขนมจีนไหหลำแล้วก็เพิ่มหมูกรอบมาอีกจานหนึ่ง อันนี้ครับง่ายๆเอาเท่านี้แล้วกัน หรือถ้าใครอยากจะลองมากกว่านี้ก็สั่งเติมมาเลยครับ โอ้ย เอาสั่งของไง จดกันไม่ทันเลยเห็นปะผมบอกแล้วคนเยอะมาก แม่ผมเอาข้าวหมูตุ๋นหมูกรอบครับแม่ เอา4 จานครับแม่
จัดให้ลูก แค่นี้เนาะ
ผม เอาเท่านี้ก่อนครับเนี่ยของโปรดผมทำไมต้องทำตาโตครับ4 จานครับ ไปเรารอกินมา บอกเลยนะว่าจริงๆแล้วร้านเขาเนี่ยอร่อยทุกอย่างนะครับเมนูที่ท่านชัชชาติถามว่าเซตท่านชัชชาติอร่อยไหมผมบอกเลยว่าอร่อยถ้าให้ผมจัดเซตกับสิ่งที่ผมชอบอ่ะผมชอบข้าวหมูกรอบหมูตุ๋นเขากับเป็นเกาเหลาน้ำใส1ชามเมื่อซดให้มันรู้สึกคล่องคอเท่านั้นเองแต่เนี่ยเป็นสิ่งที่ผมชอบคราวนี้ผมก็จะมากินเมนูที่ผมชอบกันไปครับ ความสุขของพีทอีทแหลก คือผมชอบจริงๆนะ ถ้าใครจะอยากกินเส้นมาลองเมนูเซตท่านชัชชาติถ้าใครอยากกินข้าวมาเซตพีทอีทแหลก เซตตัวเองซะแล้ว ไปแล้วครับ ไปครับ หมูกรอบกับข้าวกับน้ำแดงเหนียวๆราดไปเด็ด คนโคตรเยอะเลยครับคนดู คนเยอะมากข้างในคนเยอะจริงๆนะ อยากกินอีกอ่ะ เอาอีก4 ชามอ่ะ
ยายได้ไปถ่ายรูปกับ
ชื่อคุณอะไรครับ
ผู้ว่ามาแล้ว
เห็นไหมดังจริง ไม่ให้ดูนะครับว่าที่คนเยอะถ้าไม่ดีคนก็ไม่เยอะหรอก ลองแวะมากันนะฮะ
ยายไปถ่ายรูปกับอาจารย์มาเจออาจารย์อยู่ตรงนี้
อ๋อ ก็เหรอครับ
ค่ะยายมาจากโคราชนั่นเนี่ย
จริงปะครับขอบคุณครับ
โชคดี
เนื้อเขาถ่ายกับท่านชัชชาติมาพอดีเมื่อกี้ท่านชัชชาติอยู่ตรงไหนครับผม
เนี่ยตรงร้านตรงนั้นน่ะ
ยายเขาเป็นแฟนคลับท่านชัชชาติเหรอ
เป็นแฟนคลับ มาจากโคราชเนี่ยตั้งใจจะมาให้เจอท่านให้ได้
โอ้โห แล้วสมมติยายไม่เจอทำไงครับ
ไม่เจอก็ไม่มีวาสนา
โอ้ ผมบอกนะครับ ท่านมีแต่คนรักนะ จานหมดแล้ว ต้องใส่เป็นถ้วยแล้วครับนี่ ไม่มาเป็นถ้วย มานี่มานี่มานี่ นี่ อ๋อ หมูกรอบร้อน แต่ร้อนแบบอร่อยมากอ่ะ ดีว่ะพูดเป็นอยู่คำเดียวแล้วตอนนี้ ดีดี โอ้ย ต่อครับ หมดแล้ว ไป ครับ
สงสัยไหมฮะ
ไม่เชื่อจริงเหรอครับ
ใช่ครับ
ไม่เชื่อจริงๆเหรอ
กินมื้อหนึ่งใช้เวลา มีจำกัดไหมครับว่าต้องกี่ชั่วโมงกี่นาที
ก็เรื่อยๆเลยครับเรื่อยๆเลยเนาะ
จริงเหรอ
เรื่อยๆเลยครับ
แล้วสมมติกินหมดมื้อนี้ปุ๊บกินอีกได้ไหมครับ
ก็เดี๋ยวกินอีกนะครับ คำสุดท้ายครับ จริงๆแล้วเนี่ยครับจุดประสงค์หลักของผมนะครับ ผมต้องการพามา ตามรอยท่านชัชชาติว่าร้านไหนที่ท่านย่างกายเข้าไปเนี่ยร้านนั้นน่ะจะดังเป็นพลุแตกแล้วผมก็ได้มาลองร้านนี้เลยครับขนมจีนไหหลำโกหลุ่น ถ้าใครอยากจะไปกินขนมจีนไหหลำโกหลุ่นก็เปิดตั้งแต่7 โมงจนถึงบ่าย3 โมงนะครับหยุดทุกวันจันทร์ก็ฝากหน่อยแล้วกันนะครับมหันลบ2เสาชิงช้าใครอยากจะตามรอยท่านชัชชาติแวะมาส่วนเซตท่านชัชชาติเขาจะมีรูปบอกให้ส่วนถ้าใครอยากจะมากินเซตพีทอีทแหลก แนะนำครับข้าวหมูกรอบหมูตุ๋น กับเป็นเกาเหลาหมูน้ำใสเป็นหมูแล้วก็มีหมูกรอบเนี่ยเด็ดมากลองแวะมาดูนะครับแล้วเดี๋ยวครั้งหน้าผมจะพาไปร้านร้านหนึ่งเด็ดเหมือนกัน ท่านชัชชาติได้กล่าวไว้ นี่นะเดี๋ยวผมพาไปวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับไปก่อนนะครับผมสวัสดีนะครับ